ลวดนะ
ลวด
เนี่ยเอาวางใส่มือดิ
เนี่ยตัวดีเลยเนี่ยมันรั่วตรงเนี้ย
เนี่ย
นะ
เพื่อน
แล้วทะลุเข้าไปฟึบยางมันบางฟึบ
ๆนี่แค่ลวดแบบว่า นี่เองนะบางๆนะไม่น่าเชื่อเล็กๆเองอะ่ะ
เหมือนเส้นผมอะ
เล็กมากเลยอะ่ะยางรั่วได้เพื่อนๆ
มันต้องมีอะไรต้องจับให้ดีมันมีเห็นไหม
ดู ใช่ก็ตะกี้ถ้าเราประกอบไปใหม่เสร็จก็เหมือนเดิมรั่วอีกเหมือนเดิม
อ้าวหลุดเลย
ไม่น่าเชื่อเพื่อนๆดู แค่นี้
ก็จับว่า
ที่เขาลองสีเดียว
เป็นลวดแข็งอยู่แต่ว่าจับแข็งเนี่ย
อืม
ลวดนะจับแต่
โดนเฉย
แข็งๆนะเพื่อนๆดูล้อ ยางล้อรั่วเลยเพื่อนๆแค่นี้
เดี๋ยวจับหมุนเมื่อกี้อยู่ในแนวไหนเดี๋ยวนี่
เอามือไหว
ไหน้
นี่คือของจริงอันนั้นยังไม่ใช่อันนี้ของจริง
โอ้โห โอ้ยอันนี้อีกเยอะเต็มล้อ
อูถลอกเลย
นี่ของจริงเอาไปเอาเดี๋ยวเอาครีมดึงออกจอดเดี๋ยว
นี่อยู่ในยาง
เอาไหม
ก็ไปเอาครีมมาโน้นมา
นี่เพื่อนๆ
เห็นไหม
มีอีกอันนึงอันนี
นี่แหละไม่น่าถึงรั่ว
้ ดูดิ
มือกระแพง
นี่
ใจเย็น
ดึงให้ดู
มองไม่ชัดเลย
อึ๊บนี่
อีกอันหนึ่งเต็มล้อ
นี่ยังมีเศษอีกนะ
โอ้ยเยอะจังเลยเด้อเพื่อนๆ
นี่นั่น
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันเป็นใหญ่ของ
ใช่ปะ
นี่
มัน ฉะนั้นนี่เราก็รู้แล้ว
ต้องเอามือลูบตามล้อดู
แต่ก็เสี่ยงนะเอามือลูบอะ
ใช่ตะกี้ตำมือ
ยกเว้นต้องเอา ถุงมือ
ใส่
ต้องเอาถุงมือใส่มันจะเกี่ยวรู้เลย
ตะกี้ตำมือเพื่อนๆเนี่ยเราต้องลูบ
อย่างเงี้ยถ้าโดนมือมันจะนั่น
เนี่ยตามล้อเนี่ย
ก็เมื่อกี้นะ
คิดดูว่าตะกี้ถ้าใส่ไปอีกรอบก็เหมือนเดิมเพราะว่ามันยังติดอยู่ที่ล้อรถอยู่เลยเนี่ย โอ้ อันเล็กๆนิดเดียวเอง มีไหม ต้องลูบไปเรื่อยๆ
เราไม่อยากเสียเงินเดี๋ยวเราใช้กาว
<laughs> เกาตาช้าง
เราก็ไปเอากาว
เพื่อนๆอันนี้เราจะมาร์กจุดไว้ ว่า มันจะรั่วที่เดิมไหมมาร์กไว้ก่อน
ตรงนี้เรารู้แล้วว่ามันรั่วตรงนี้
มาร์กไว้ใกล้ๆ
ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าอยู่ตรงนี้ เราปล่อยลมก่อน เพราะว่าให้มันยุบลงไป
ปล่อยลมแล้วเราจะปะยางแล้วก็
เดี๋ยวรอนั่นก่อน
วันนี้เราจะแปะด้วยกาวตาช้าง <laughs> ช่างก๊อฟ วันนี้เราจะมาดูช่างก๊อฟ ปะยาง
จะไปให้ร้านป่าก็ได้นะจริงๆ
เอาช่างก๊อฟปะยางเอาปะไปก่อน
แต่เราไม่อยากเสียตังค์ตอนนี้ เราไม่อยากเสียตังค์
เอาปะไปก่อน
เดี๋ยวแม่ถ้ามันไม่หายเราค่อยไปร้าน แต่ตอนนี้หรือแม่เราก็ต้องซื้อไอ้นั่นมา
ซื้อที่แปะมา
เนี่ยดูอยู่อย่างงี้เราก็เอากาวตาช้าง บีบลงไป ปึ้ง ลงไปตรงจุดมันนั่นแหละ
กว้างๆหน่อยก็ได้
แค่นั้นแหละ
ใช้กาวหยอดค่ะเพื่อนๆ
แค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวเราก็รอให้มันแห้ง ระหว่างนั้นก็รอให้กาวมันซึมเข้าไปในนั้น
<laughs> สรุปแล้วใช้ไม่ได้เพื่อนๆสรุปรั่วเหมือนเดิมครับเพื่อน ไปปาดที่ร้านจบจ้า